มันจะคือไหมทุกคน สวัสดีจ้า ตอนนี้เรากำลังละยางเลาะออกนา
สวัสดีครับผม
ลัดป่าเนาะ พี่ภาษาเห็นไหม
ทางพี่ภาษา
ทางหนาพี่
ทางพี่ภาษา
จะลองไปหาขุดกบให้เอซี่เบิงเนาะค่ะว่ากบบาลิโอ มันสิคือกบบานเจซีบอมันสิมีบอั
ม นมีสี่ขา มันมีหานิ้ว มันห้องได้คือกันบ่นะพี่น้อง
มันหน้าตาเป็นยังไง
แมน สบายดีเด้อพี่น้อง
มันจะได้จักโตพี่น้องเอ้ยแต่ว่า จากที่สำรวจมันออกในหม้อนะมันคือสิบ่อยากได้บ่ เราก็ขุดเอาอีปู เราก็ขุดเอาอีปูนา
พี่น้อง
แต่เราไม่กินปูนะแต่เอามาให้คือมัน คุณแม่กับ บ่าวตายกินละกัน
ไปลุ้นกันว่าสิได้บ่พี่น้องเอ้ย
เพราะเราไม่กิน ติดตามพี่น้องคะถามอะไรคูบน้ำกันจ้า เห็นตุยๆกับทีมงานไปหาเมื่อวานเลยโอ้ยจงไปให้คุดน้ำเนี่ย ได้หาบมากว่าสัน
เฮ้ยเขาไปเบิ่งอยู่หน้านี่ครับ
จ้าไหน
นี่
หน้าใครล่ะ
หน้าเขาหน้าเขาเนี่ยแหละคนหน้าคนในบ้าน เพราะว่าแถวนี้ก็เคยหาได้กบหลาย
เข้าก็เข้า
เข้าไปกันพี่น้องฮะ อุ้ย เป็นตาบทส่งอยู่ แถวนี้ก็มีแต่สวนมันครับพี่น้องปีนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนาเขาปล่อยแบบเขาปล่อยล่างเลยพี่น้อง มีแต่กอไผ่มีแต่กอไผ่มีแต่สวนมันพี่น้องแถวนี้ <laughs> สิคืออยู่บ่
เลาะเบิ่ง
ข่อยสมาส่งปวดท้องมาแห้งครับพี่น้อง
น้ำเนี่ยเธอ คันแม่นอยู่ทางบ้านนั่นแบบนี้แหละแห้งกับนี้
แม่นบ่
อันนี้มันจะมีโลมา เฮ้ยมันยังสุ่มอยู่ หากบง่ายเหรอ
มันก็ยังมันก็ซุ่มได้ล่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันสิมีฮู้บ่
บ่มี
แต่ก่อนมาหาสอนแถวนี้มาหากบแถวนี้หลายหลายไดอีหลีเว้าอีหลีแถวนี้นั่น ก็ได้มีแต่แถวนี่ล่ะกบนั่นแต่ก่อนสมัยหาน่ะ
สมัยนี้ล่ะ
สมัยนี้มันบ่ฮู้แล้วเนาะ
มีพูดเปล่า
ไปตำทรงมีกบเบาหลายอยู่เด้ ฮึอีหยัง
โอ้ดาบเสียมถึงมาดาบตุ่ม เราไม่คุ้นเนาะ
เอ้าคือบ่หาเบิ่งบ่มีรูปบ่
บ่เฮ้ยบ่ได้เรื่องหัวท้อง
มันบ่แม่นถิ่นเพิ่นเด้พี่น้อง เพิ่นก็ได้ลิ้นบ่การ เฮาก็บ่มีเหล็กกอนำอีกพี่น้อง เฮาไปยืมนำคนข้างๆ เฮือนเขา เอาไว้อยู่นาเขา
ฮูกก็เลิกกันแล้ว โอ้โห ฮูกกะฮูกกะปู ฮูกอีหยัง
หัวกบแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวเลขแหกมานมาแล้วพี่น้อง โอ้ย ม่วนเด้บัดนี้
ว้าว
ม่วนเด้พี่น้อง
บ่เอาซับ
ตัวแรกแหกมาน
บ่เอาก็ได้
สับหัวเพิ่นบ่เอา มันตายเพิ่นบ่เอาพี่น้อง เพิ่นบ่เอากบตาย
เอาแต่กบ
มาพี่ มาพี่ อีเด้ฮู้
โอ้ย บ้านเมืองเอ๋ย ข่อยเมื่อยแล้ว
ย่างมายังตดบ่ทันจืดเมื่อยแหละ ไอ้เนี่ย ตัวบักใหญ่เอาเฮ้ยให้ได้ เขียดนั่นละแซ่บ เอาไปปิ้ง ตำหมักถั่ว
หาของเขาได้จ้ะ
อันเด้ <laughs> ของ
โอ้
เอาหาแนวขัดดิ ตัวแรกแหกมานแล้วพี่น้อง ได้เขียดหมูอีใหญ่ตัวหนึ่งว่ะ เอามาพี่ของนะ มันบ่มีกบดอกพี่น้อง
เอา เอากระ
บ้านข้อย
โอ๊ย บ่ได้กินกระต่ายย่าเด้อ สิอึดสิหิวป่านนี้นะ บ่ได้สิกล้ามาอยู่คะ กบเขียดตัวหนึ่งก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เหลือเกิน
จะไปบ่ถืกท่ง
ท่งใดก็บ่มี มองไปจะได้นะ คันแม่นอยู่แถวบ้านนะ โอ้ย มันได้เป็น 10 โตแล้ว อันนี้มันตั้งบ่มีกบ มันมีแต่กระปู กบบ้านเธอน่ะมันสูญพันธุ์แล้ว
จะไปบ่ถืกท่งเฮ้ย กบมันอยู่เป็นบางหม่อง ก็คือทางบ้านเจ้า บางท่งมันก็บ่มี ท่งนาเจ้ายังบ่มี
บางท่งบ่มีมันก็ยังพอได้ อันนี้มันตั้งบ่คืออีหลีหรอก
ถ้าได้ก็สิบ่แม่นกบตาบอดบ่ มีแต่หน้าหืออะ
อันนี้นะ อ้าย แต่ละฮูคันเห็นกะเมาเล่นอยู่คือพี่บ่ได้ล่าง
<laughs> เจ้าไปบ่ถืกธงมันแล้วเจ้าก็บ่มีเหล็กกอเจ้าเฮ้ย มันก็เลยบ่หมาน
โอ้ยมันบ่มีกบเดี๋ยวจะมาว่า
บ่แม่น มันก็มีอยู่ถ้าหา เจ้าเพิ่งย่างออกมาบ่ได้พอ 10 กะเอา เจ้าก็อยากให้มันได้กบล่ะ
ผู้ใดหาเก่งหาได้นะมาหาเบิ่งโลดจ้ะ
<laughs>
นางซีก็ว่านางซีผู้หนึ่งล่ะจ้ะเรื่องหากบ
โอ้ เพิ่นมั่นใจขนาดว่าเพิ่นหาอยู่บ้านได้ เพิ่นละมั่นใจ
มันเบิ่งมันก็บ่เป็นตาเด้พี่น้อง มันแบบ เอ้ย
เพิ่นลดมัน
คันแม่นแถวบ้านนั่นห้องขาดนั่นนี่มันก็มีฮอยเขียดเขียวลุ่มๆ ลุ่มๆ อยู่ มันมาหมุนมาหยุ่มอยู่ อันนี้ไม่มีจ้า
พี่เลาะขึ้นทางพี่ละเกี่ยวลง เกี่ยวลงทางหน้า
ที่เราเอาไปไกลถ้ามันไปได้นะ
พี่เลาะย่างก็ไปเกี่ยวลง
อันนี้จังว่าพามาเลาะเมื่อยซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่คือสิยังมาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้เมืองนี้นะคะ กบเขียดบ่มีให้กินนะจ้า
ก็สร้างแล้วบ่ได้อยากกิน
เห็ดฮอนก็บ่ได้มี คุยจิปุ่มจิปุ่ม ฮูกระปังกระแปงยังบ่ได้มีจ้า นะคะ เออ คันว่าผู้ใดสิมาเป็นลูกสะใภ้อันเลี้ยงย่าน่ะ สิหาหยังให้ย่ากินพี่น้อง
<laughs> มีแต่
บ่มีจ้า
เตรียมเงินพุ่นหลาย
เงินก็สิไปหาในไสขนาดนี้ก็พอเด้อ หาขุดกบขุดเขียดขายอย่างหน่อยก็ได้
<laughs>
โอ้ อันนี้บ่นะคะ บ่มี ฉันอยากหาดิ หาปีนเอาบักขามนี่นะเมื่อกี้ โอ้ย บ่ได้พอโตนะ มันบ่ได้แม่นเลย ทางใด หากว่าทางใดก็แต่กบหลาย
ก็หลาย แต่สมัยข่อยเฮียนน่ะ ข่อยก็หาแถวนี้บ่ได้อึดกบ อันนี้บ่ได้คิดว่าบ่ได้อึด แต่มาคุมื้อนี้มันบ่มี จักมันไปไสเบิด
ผีปอบกินหมดแล้ว
จัก <laughs>
เมื่อยเด้อทุกคนเอ้ย คันมันบ่ได้แล้วมันเมื่อยเด้
แต่ผักขะแยงหั่นบ่ตายอยาก
มันสิอึดบ่ผักขะแยง อยู่ไสมันก็บ่อึดได้ มีไฮ่มีนา โอ้ย
ปะ มันก็เลาะขึ้นเมือตั้ง เฮาก็สิมาปิ้งลูกชิ้นกินอยู่เฮือน
กระเป๋าเงิน
หลายดีผักขะแยง ตั้งว่าโพดเลยพี่น้อง ถ้าเป็นทางไทยเก็บขายเนาะ เขาเก็บขาย เขาปลูกขาย
โอ้ย เมื่อยเด้อบ้านเมืองเอ้ย ระวังแตนเด้อ
แตนมาจาก
โอ้ย เศร้าเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยมาหาให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะ มันบ่มีกบมีเขียดเด้อบ้านนางนี่เด้อ มันบ่ได้อึดตายอยากคือบ้านตุ้ยๆนะคะ จนได้หาบเอา
มีแตนบ่จัก
อันนี้นะแค่จะเห็นเขียดจักโตพอได้ไล่คุบนี่กะ พอแห้งขึ้นเอามา
เจ้าก็ได้เดี๋ยวนี้เราเฮ็ดตัวหนึ่ง
โอ้ยเขียดน่ะก็เขียดตาบอดตัวเดียวนะ พี่นางออกมาจนฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ย ฮอดนาแล้วจ้ะนี่ขามหัวไปนี่ก็แม่นนาละ โอ้ย อ๋อละนอ น้องบัวแล้วนั่นนี่ ไอ้ที่ขามหัวเขา โอ้ยห่วงย่างฮอดเฮือนบ่บุ วางแตนเด้อ มันดิบอยู่คือมันหยัง
ดิบ
เอามาค้ามาใส่ต้มกบจ้า <laughs> โยนลงมาใส่หัวเขาได้ เอามาค้ามาใส่ต้มกบจ้า หนักลงอะไรมา แตกเลยเฮ้ย จะกระโยนออกไปทางป่าพะขะแยงพอ ก็ตะแลดลงมาเลยแล้วก็ลงทางปลายเลย งาขามันบ่ได้หักง่ายๆ พอแล้วพอแล้วลงลงลง ลงบ่ได้ก็อยู่หันแหละ ขึ้นได้ลงบ่ได้ ยังคือมาเมื่อยแท้บ่ มันเฮาย่างเลาะหากบมันมืดมือก็บ่เห็นเมื่อยอยู่บ้านมันได้คือว่าแหละเนาะ นี่แหละมันบ่ได้แล้วก็เมื่อย <laughs> เมื่อยม้อยซอยเหม็น เก็บเอามาค้ามนี่แหละจ้ามากิน พอ ใส่กระเป๋าเสื้อจ้ะ เฮ้ย เนื้อแต่หมอยกะลอย
ไง
มากิน
เราจะไปกินส้มพี่น้อง เช็ดแควว่าแบบ
เที่ยแล้วนะ
มันบ่มีดอก
คือเหม็นขาวกบ โอ้ กระปู
มันสอดกับไฮ่นาพุ้น
คันอยู่บ้านเฮานั่นนะ
บ่มี บ่มี
เอ้า
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปาย พามาย่างเลาะซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้พามาหากบดอก ถ้าพามาหากบจริงๆ อะมันก็ได้
ฉี่
เว้าอีหลี โอ้ย ข่อยก็เซียนหากบอยู่
คือบ่หา อยากได้กะปูนี่ก็บ่เอาบ่ได้นี่
ไป ไป
เอากะปู ได้แล้วพี่น้อง นี่กะปูบ้านเพิ่นน่ะเป็นแนวนี้พี่น้อง กะปูบ้านเพิ่นน่ะอยู่แต่กะปูจ้า บ่ได้อยู่กับกบเด้อ
ขามันคือกันอยู่บ่
ขากับแปดขา
แนวหนีบก็คือกันบ่
เนาะ ตัวแม่นี่ ตัวแม่ก็สิเป็นคือกันแบบนี้ เออ หนีบเจ็บคือกันพี่น้อง เออ
มันหนีบเจ็บคือกันบ่ ลองเอาหนีบหัวนมจังไหม
<laughs> หนีบหำเจ้านะ
<laughs> โอ้ย ขาดทรง โอ้ย ทรงขาด โอ้ย
ขาดเลยเด้นะ โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง คุ้มอยู่บ่นี่
อันขาดแล้วมันแตกดุ
บ่คิดว่ามันสิขาดอีหลี โอ้ย จะไปตาก
ไม่คุ้มจ้ะ
ไม่คุ้ม หากบบ่ได้ ได้ส่งขาดอีกพี่น้อง
ไอ้เข้ามาเว้ย
เจ้าเข้าทางใด
เขาสิย่างนี้เขากระโดดเขาโลด
เอาแม่นบ่
โอ้ย เขาบ่ได้โง่คือเจ้า เฮ้ย เอ้า
นกขึ้นนะพี่น้อง นกนะ หนองหมากบัวนาข่อยพี่น้อง อันนี้คือหนองบัว หนองบัวนาข่อย พี่น้อง แต่ก่อนข่อยก็เคยเก็บขายไปนั่งขายในตลาดบ้านนะพี่น้อง น้ำใสๆ มีปลาเลยพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงปลา ปะปะ เมือ เมือ เมือพี่น้อง นั่งมานั่งเมื่อย มาแค่ได้หน้านี่แหละพี่น้อง หน้าตัวเองนี่แหละ บ่มีกบมีเขียด นั่งเมื่อยมอยซอยเย็นอยู่พี่น้อง ได้จักโตเฮ้ย
สองโต
ปล่อยมันเถอะเฮ้ย ข่อยว่า กะปูก็ยังได้น้อยแท้ ฮะ กะปูก็คือได้น้อยแท้
ห่วย ของมาหากบเด้ บ่ได้มาหากะปู
<laughs> บ่ได้กบแล้วก็เมื่อย
เราได้เท่าใดเกาะ 30 กว่าสอบ
สามไฮ่ได้ 35 สอบ
เพิ่น อันน้าสาวเพิ่นเฮ็ดนา อันเพิ่นพี่น้อง สามไฮ่
นี่พี่น้อง สามไฮ่ใหญ่หนึ่ง
35 สอบ
แล้วก็สอง แล้วก็สาม เพิ่นสามไฮ่ใหญ่ เพิ่นได้ 35 สอบพี่น้อง แค่สามไฮ่ได้ ข้าวดำ มันไฮ่ใหญ่เนาะ
ไฮ่นี่นะบ่แม่นซ้ำสามไฮ่ใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
ไฮ่นาข่อยนี่หันใด
โอ้ เบิ่งแน่ ซ้ำสองไฮ่ปลาย ไฮ่ใหญ่ของข่อยนั่น
ใหญ่กว่าไฮ่นา ใหญ่กว่านาเพิ่นพี่น้อง ไฮ่เดียวของข่อย ซ้ำสามไฮ่ใหญ่ของเพิ่น
สามไฮ่นี่บ่แม่นซ้ำนาข่อย ซ้ำเจ็ดไฮ่ข่อย โอ้ ก็บ่ได้มีจ้า
บ่ได้มีฮู้มีอิหยังดอกพี่น้อง โอเคนะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศการหากบไว้ส่ำนี้พี่น้อง อย่าขอมาอีกเด้อ นางเมื่อยมอยซอยเย็น
มาหาให้เบิ่งซื่อๆ
เอามาสรุปวันสิขึ้นเมือในวันใด
มื้ออื่น
หือ
เอาตายแล้วสิเมือวันที่ 9 เขาเจ้าสิถาแล้วเมือกันวันที่ 10
สิเมือบ้านมื้ออื่น
ทำไม
สิทำไมก็บ่ได้ว่าอิหยัง
ผัดยุ่มอยู่
เพิ่นสิกลับบ้านมื้ออื่นนะพี่น้อง
บ่ได้สิมาเลี้ยงหญ้าหากบหาเขียดก็บ่มี โอ้โหเลยได้
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย
ต้องอึดตายยาก
เจอกันอยู่บ้านคึมมื้ออื่นนะพี่น้อง แล้วก็ฝากดูฝากชมนะพี่น้อง ทุกกำลังใจเลยพี่น้อง ทุกคอมเมนต์พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้อีปูสองตัวนะจ๊ะ
สรุปก็คือได้เขียดน้อยตาบอดตัวหนึ่งกับอีปูสองตัวพี่น้อง
นางเด้อ นางเว้าแต่สมัยดึกดำบรรพ์ผู้กบบ่ได้อึดนั่น ตอนนี้มันสูญพันธุ์มาแล้วกบบ้านนางนะ อยากเห็นก็เป็นรูปลักษณะแบบใดก็บ่เห็นค่ะ เขียดเหรอ โอ้ย เขียดนะก็หน้าตาคือกันอยู่ตัวเดียว กะปูสองตัว <laughs> ไปแล้วจ้ะทุกคน
ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม ติดตามคลิปหน้าด้วยพี่น้อง
กลับมาหาอยู่บ้านเฮาพุ่นละ